สวัสดีครับ ช่องแป๋ม สตอรี่ครับ วันนี้มาอยู่ที่ซอยไมตรีจิตซอยแปดนะฮะ มาดูรถเกี่ยวข้าวประทีปพัฒนาครับ ประทีปพัฒนาการช่างครับ รถคันนี้เป็นรถของเสียต้นอ้อยนะครับ เสียต้นอ้อยหนองเสือนะฮะ รถอาจจะดูมองๆนะครับ ฝุ่นครับยังไม่ได้ล้างนะครับ ประทีปพัฒนาการช่างนะฮะ อันนี้เขาเอามาแต่เป็นตู้นะครับ ตู้หกฟุตหกฟุตสามครับ ประมาณหกฟุตสาม ช่วงล่างนี้เขาต่อเองนะครับ ช่วงล่างนี้เสียต้นอ้อยต่อกันเองครับ นี่เสียงรถเกี่ยวมาที่บ้านเสียวุฒิครับ นี่เขาไปเกี่ยวข้าวมาครับ อันนี้ก็เป็นประทีปนะฮะ ล้างล้อครับ ล้างแท็กนะฮะ เดี๋ยวชมรถใหม่ก่อนครับ อันนี้เป็นปั๊มเบอร์ยี่สิบสองครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเดกกินนะฮะ ตัวเดินเป็น สิบสอง เอช แอล ครับ สเตอร์หลังเขาใช้อยู่ที่ สามสิบเอ็ด ฟันนะครับ โซ่อยู่ ห้าสิบเอ็ด ข้อครับ นี่เป็นใบกล่องครับ หนาพิเศษฮะ ตู้นี้เป็นตู้เลดครับ โครงเลดหมดเลยฮะคุณผู้ชม ล้อนำก็ ยี่สิบ นะฮะ โรลเลอร์ล่าง สิบสอง ลูกครับ ใช้ สิบสอง ลูกนะฮะ นี่รถใหม่นะฮะ ยังไม่ได้ใช้งานครับ เขายังไม่ได้ล้างครับ พอดีเอาขึ้นช่วงล่าง ใส่ช่วงล่างเสร็จก็มาต่อปาก ต่อคอต่อปากครับ เครื่องยนต์นี้เขาเขียนว่า เจ โอ แปด อี นะฮะ เทอร์โบกาเลตครับ มอเตอร์นี้เขาใช้เป็นของไคยาบ้านะฮะคุณผู้ชม ช่วงล่างสูงครับ แท่นเครื่องตึงสายพานแบบนี้ครับ นี่ครับ ช่วงล่างเขาสูงนะฮะ สูงเป็นเมตรฮะ เมตรกว่าครับ จากพื้นนะฮะ แบบนี้ลุยน้ำลึกๆสบายครับ ลุยเกี่ยวข้าวในน้ำเป็นเมตรนะฮะ วันนี้ช่าง ช่างเขามา ทำไฟนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวนี้เกลียวนี้ เกลียวนอนนี้เขาสามารถถอดดึงออกมาได้เลยเหมือนกันนะครับ ของตู้เลสหนาครับ นี่ครับ อันนี้ปากคอเป็นของอาจารย์นกเล็กนะฮะ ปากคอเลดครับ สามศูนย์สี่นะฮะ ลูกดาวก็เป็นเลดนะฮะ นี่ฮะ แขนลูกดาว แขนลูกดาวเป็นเขาใช้เป็นฉากเลดนะครับ ประกบกันนะฮะ ฉากเลด สองนิ้วครับ ประกบกัน นี่ช่างทำไฟครับ เดินไฟแสงสว่างเหรอครับ
ครับครับเดินไฟแสงสว่าง ครบวงจรเลยครับ
นี่ช่าง อันนี้ช่าง
ช่างตัดผุ
ในตำนานเลยนะฮะเนี่ย
ทำ ตัดผุทำสีโบราณครับ
อ๋อ ปกติ ปกติทำสีใช่ไหมฮะ
ตัดผุดึงรถคนทำสี
แล้ววันนี้
ส่วนมากจะเป็นรถสิบล้อ ที่ทำมาให้ลูกหลานครับ
อ๋อ
หลาน
วันนี้ วันนี้พอดี ลูกหลานให้มาทำไฟให้
ครับ
เนี่ยระบบ
ทำได้หมดเราทำรถสิบล้อพวกดึงตัดผุดึงทำสี
ครับ
อืม จะเกษียณแล้วครับ
แต่ยังทำอยู่นะ
ก็ไม่ไหวเมียไม่ยอมให้ทำนะหกสิบเจ็ดแล้ว
ครับ
แอบแอบมาทำสีเมียก็เอาเมียหน้ากากหน้ากากพ่นสีเผาเผาทิ้งเลยเนี่ย
<laughs>
หาไม่เจอไปแล้วพ่นข้างในอีกคันหนึ่ง
ครับ
กะจะเลิกแล้วก็
อ๋อ
เพราะ
คือ
เดือนเดือนหน้าทำมา
เมียจะให้เลิกทำสี ใช่ไหม
อ่า
ขนาดหน้ากากหน้ากากกันละอองสีกันฝุ่นเมียเผาทิ้งด้วย
เหลาหมดเลย
นะ
แล้วที่บอกมามาทำไฟรถให้มา
ครับ
มาไม่ทำ
อ๋อ เมียอยากให้เลิกทำแล้วแต่
อยากเลิกทำ
นะอยู่ว่างๆแล้วรู้สึกแบบมันว่างเกินใช่ไหมฮะ
นอนยิ่งแย่
ครับ
ออกกำลังดี
อ๋อ เมียเป็นห่วงสุขภาพนะฮะ ไม่อยากให้ทำสีแล้วครับ แต่ถ้าให้มาทำไฟนี่มาทำให้ครับ ให้มาครับ นี่เขาใช้ลูกปืน เอ็น ที เอ็น นะฮะ
อาชีพไม่แน่นอนอ่ะจากจากคนทำงานสถานทูต
ครับ
ทำหมด
เนี่ยช่างประสบการณ์
ก่อนอยู่สถานทูตซาอุดี
ประสบการณ์เยอะครับ
พอไอ้เกียงไกรกยโม่งรับเพชรนั่นโดนไล่ออกหมด
นี่ปากเขาแข็งแรงนะฮะคุณผู้ชม ใบมีด จรวดนะฮะ จระเออตาแมงป่องนะฮะ ใช้แมงป่องครับ นี่เขาสั่งมาแต่ตู้นะฮะคุณผู้ชม สั่งตู้ประทีปมา ตัวนี้ระบบลมนิวเมติกครับ ตัวสั่งปากครับ ชุดปากครับ ชุดปากนะครับ อันนี้นิวเมติกตัวนี้ครับ เสริมความแข็งแรงหนาทุกจุดครับ ประทีปพัฒนา มีช่างมาเดินไฟนะฮะ ช่างรุ่นเก่านี่ งานเนียนครับ ไม่ต้องกลัวครับ เดินไฟพวกสิบล้อ รถรุ่นเก่าๆนี่ อย่างดีแน่นอนครับ ใช้ทองแดงอย่างดีนะฮะ ในการเดินไฟ นี่ความแน่นหนาของคอปากเขานะฮะ เลนหนาก็ประมาณ สี่ห้า มิลนะฮะ พื้นที่ถ่ายยากหน่อยครับคุณผู้ชม ย้อนแสงฮะ
ช่องเบอร์ช่องยังเนี่ย รู้รู้ช่องนั่นยัง
นี่ฮะช่วงท้ายท้ายเครื่องเขาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ฮะใส่ยอยแบบนี้นะครับ เขาบอกใช้แบบนี้กัน ช่วย กันมีปัญหากับสโลปเครื่องยนต์นะครับ ส่วน ยอยปั๊มก็เร่งสายพานได้แบบนี้ครับ นี้เพลาลอยครับเพลาลอยเปลี่ยนสายพานตู้ไม่ต้องถอดครับ ท่อปล่อยข้าวนี้เขาน่าจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะฮะ นี่เหลือแค่ใส่โซ่ โซ่ปล่อยข้าวอย่างเดียวครับ แล้วชุดสายพานนะฮะ ลุยน้ำลุยหล่มนี่ สบายสบายครับคุณผู้ชม ชุดนี้ฮะเป็นชุดของ ตะแกรงร่อนข้าวนะฮะเขาใช้จับน็อตครับถอดได้ครับ ถอดได้ทุกชิ้นครับ ตะแกรงก็เป็นสแตนเลสนะครับ มีเสากลางกับเสาข้างตรง ค้ำปากอย่างเดียวนะฮะที่เป็นเหล็กนะครับ พัดลมนี้เนี่ยเป็นพัดลมแยกตัวครับอิสระนะฮะ พัดลมเป่าละอองนะฮะ เดี๋ยวนี้ทำเป็นอิสระครับสายขวานะฮะ นี่ครับ ขายกกระบอก ไฮดรอลิกนะฮะยกปากครับ นี่ครับเสา เสาที่ค้ำคอนะฮะรับคอ ซ้ายขวาก็จะเป็นเหล็กนะครับ
โอ้นั่งรถเกี่ยวไม่หมดเลย ก็ไม่รู้เขาเกี่ยว
นี่ชุดขาตะไคร้นะฮะ
ไม่เกี่ยวอะไรกัน นะ แต่มันก็หลบ
แต่คลิปนี้ฝากไว้ประมาณเท่านี้นะฮะคุณผู้ชม พื้นที่แสงน้อยครับมันอยู่ในร่มนะฮะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ